ครับวันนี้อยู่กับพีมคนล่าฝันนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถสองเตะนะครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงเพราะมันร้อนนะครับ ก็มารีวิวสองลูกเตะนะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยชัดนะครับโทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับ นี่ก็จะมารีวิวสองลูกเตะแบบคนที่อยากทำแบบโมเดลนะครับ นี่ก็เครื่อง50แรงนะครับ นี่ก็เป็นลูกเตะเดิมนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะทำแบบนี้นะครับ ก็เอาไปทำตามได้นะครับ ต่อไม้มาอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็ข้อต่อมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ข้อต่อมันครับ นี่ครับ ข้อต่อมันครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้แหละครับ ที่มันดึงได้ครับ ที่ผมบอกไปคลิปก่อนๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นเตะสองนี่จะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นนี้ครับ มันก็จะต่อมาจากระบบเดิมนะครับ รอบเร็วก็จะดันไปข้างหน้านะครับ นี่ครับ รอบช้าครับ รอบเร็วครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ก็เบรก ส่วนเบรกยังไม่ทำนะครับ นี่ก็รอบเร็วนะครับ รอบเร็วเป็นบินใหญ่นะครับ นี่ครับ รอบเร็วตรงนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ เหล็ก นี่ครับ นี่ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พีมคนล่าฝันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็สวัสดีครับ